เลขอะไรเหรอ
เจ็ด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 
ตำรวจเกิดเก๋าตำรวจ
เลขอะไรเลขอะไร
เจ็ดเจ็ด
ยากรรม
เจ็ดเจ็ด
หมอกล้วยครับหมอกล้วย
ว่า ว่า
เอ่อคือผมคือผมอยากรู้ครับผมมาเล่นแบบคือผมรู้สึกผมอยากทำอาชีพสุจริตมากเลย
อาชญากรรม
อ่า
มันกินได้เหรอ
กินได้ดิ
คือผมรู้สึกผมคันมากเลยอะครับแบบแบบหมอเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คุณแพ้เขาให้ตังค์
เออขอบคุณครับพี่ชายขอเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้ไหมอ่ะ
มีคาสิโนเห็นด้านบนไหมมันจะมีคำว่าเทคบัคเห็นป่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
แปดสี่หนึ่งสี่ห้า
มันมีอะไรเกี่ยวกับ
กูเสียเลยสองหมื่น
แปดสี่
มันมีอะไรเกี่ยวกับการพนันไหม
กล้วยศูนย์แพ้การเดิมพัน
มิกป่ะมิกมิกเรียกเลยมิก
พี่ชื่ออะไรนะ
เรียกหมดเลยชื่อแบงค์ครับ
แปดสี่
อะไรเกี่ยวกับการพนันมากครับหมอ
เสียงใครอ่ะเสียงใครเสียงใคร
เอาไปอันเดียวพอมึง
อะไรครับ
โอ้โหแล้วแล้วน้ำผมแล้วก็กล่องซ่อมผมอะ
กล่องซ่อมกูลิฟกูลิฟ
เอาเอาไปเช็คผมด้วยไปเช็ค
เออผมเอาหนังสัตว์ไปไว้ในเอ่อตู้ช่างแล้วกันนะ
หมอแล้วตั้งสองพัน
หนังสัตว์ผมมีสองร้อยในตู้
นี่ในโรงพยาบาลเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไหนๆก็ไหนไปขยะทิ้งตัวมันหมดแล้วกัน
มีดหน้า
หมอหมอผมไม่ใช่ถังขยะหมอ
เกลียดที่หนังสัตว์แม่งอันละอันละโลแหละ
หมอห้ามใช้มีดในโรงพยาบาลด้วย
มิกป่ะมิก
ไปไหน
หมอแทงผมอะครับ
ใครแทงคุณ
เนี่ยหมอ
กูว่ากูโดนแทง